สวัสดีค่ะ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ลูกป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ นะคะอาอาการเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีไข้สูงหนาวสั่นปวดหัว มีอาการอาเจียน แล้วก็ท้องเสียบ้างค่ะ แล้วก็ทีนี้นะคะได้พาไปพบคุณหมอมา รอบแรกได้ยามาทานนะคะ เป็นยาตามอาการแล้วก็มียาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ค่ะ น้องนะคะมีอาการซึม แล้วก็ไข้สูงประมาณ สามสิบเก้า นะคะ แม่คิดว่าเช็ดตัวแล้วก็ไม่ลงนะคะ ก็เลยพาไปแอดมิดนะคะ ช่วงประมาณสองทุ่มของวันที่สองนะคะ หลังจากที่ว่าไปหาหมอรอบแรกมาแล้ว น้องก็ดูอาการแล้วมีอาการซึม ก็เลยแอดมิดนะคะ ได้ยาฆ่าเชื้อน้ำเกลือนะคะ หลังจากได้ยาฆ่าเชื้อไปนะคะ ก็มีอาการดีขึ้นค่ะ การถ่ายเหลวก็น้อยลงนะคะ หน้าตาสดชื่นนะคะ ไม่ซึมพอกินข้าวได้ค่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะเผื่อเออมีเด็กๆนะคะ หรือผู้ใหญ่ที่มีอาการป่วยซื้อ เอ ที เค มาตรวจก่อนนะคะ ขอแนะนำว่าเป็นโควิดไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ อาร์ เอส วี นะคะ มาตรวจเถอะค่ะ เราจะได้รู้ว่าเราป่วยเป็นอะไร เราจะได้รีบไปหาหมอได้ทันนะคะ แนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ